เป็นกรอบกรอบนอก
อันนี้ล่ะครับ อันนี้ล่ะ
ไอ้นี้ก็จะพอดีทานครับ
พอดีทาน
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน
นี่ สิ อืม อืม มาฟังเสียงกรอบ
ก็ดกมากนะ มีพนักงานตัดไปแล้วนะวันนี้นะ หลาย หลายเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันนะ ก็จะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ยิ่งอยู่ยอดยิ่งอร่อยมากเพราะมันสุดยอดนะนี่นะ เราจะมีโครงการแบบ หาพันธุ์ทุเรียนพันธุ์ใหม่นะ เป็นพันธุ์หมอนข้างนะฮะมาให้ลูกพี่ได้ทานกันแน่นอนนะ
ทุเรียนเยอะมาก อันนี้เป็นแลนด์มาร์คทุเรียนที่แบบลูกใหญ่ที่สุดในสวนนะ ใครมาก็ ต้องมาถ่ายรูปกับทุเรียนหมอนทองสองลูกนี้ เงาะแบบลูกเตี้ยๆเลยนะ คือแบบพี่เขาให้เด็ดได้เลย เยอะมาก ตอนนี้อยู่สวนภัทราแลนด์แบบ private
ฝั่งนี้นะ350 ไร่นะครับ ก็จะมีมังคุดหน้าทุเรียนนะฮะ ชมพู่มะเฟืองนะฮะ70 ปีได้นะครับ ก็จะมีนะลูกล่างนะไว้สวยๆเฉยๆนะห่อเล่นๆนะ ปั้นให้ดูลูกค้าดูเล่นๆเฉยๆนะ ส่วนมังคุดนะก็ประมาณ 20 ปีได้นะเนี่ย
น้ำให้ต้นผลไม้แต่ละต้นด้วยระบบหัวใจสปริงเกอร์นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นบ่อน้ำพลาสติกนะครับ ส่วนเราใช้ระบบ รองรับน้ำฝนนะครับ เพราะว่าเราขุดไปไม่เจอตาน้ำนะครับ เราก็ต้องเลยปูผ้ายางพลาสติกแบบนี้นะครับ4 ล้านกว่าบาทนะครับ
ต่อไปก็เป็นโรงเรียนนะ โรงเรียนก็เริ่มจะสุกบ้างแล้วนะ ก็จะมีให้ทานที่บุฟเฟ่ต์มีแน่นอนนะฮะ
ดกมาก เงาะเยอะมากอ่ะ
โรงเรียนนะ
เงาะโรงเรียนสดๆ นี่
You never wait for me, you never wait for me.
หวานมาก เงาะแบบลูกเตี้ยๆเลยนะ
You're all that I could see, you're all that I could see when I could hardly.
ถัดออกไปก็จะเป็นลองกองนะครับ ลองกองของเรานะ ปีนี้ดกจริงๆนะ ไม่ใช่ดกเล่นๆเลยนะ ที่เห็นนี่นะ ดกมากนะ ทุกต้นเลยนะครับนี่ฮะเหลืองเต็มไปหมดเลยนะ เราไม่ได้ทาสีนะมันเหลืองเองนะพี่นะ นี่นะเหลืองมากนะครับ รสชาตินะพี่ ผมไม่อยากให้ชิมนะ เพราะว่ามันยังไม่ลืมต้นนะ รสชาติมันจะเปรี้ยวหน่อยนะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะแต่ดกจริงๆ ยอมรับเลยนะฮะ ส่วนขนุนเราไม่ได้ไว้ทำอะไรนะไว้ทำปุ๋ยหมักนะฮะ เพราะว่าเราต้องเอาไว้รด ผลไม้เพื่อให้มันงามนะ นี่นะดูนะอีกหน่อยนะพี่นะเราจะมีโครงการแบบ หาพันธุ์ทุเรียนพันธุ์ใหม่นะเป็นพันธุ์หมอนข้างนะฮะมาให้ลูกพี่ได้ทานกันแน่นอนนะใช่แล้วนะ
ใหญ่ด้วยลูกสวยด้วย
อันนี้เป็นแลนด์มาร์คทุเรียนที่แบบ ลูกใหญ่ที่สุดในสวนนะใครมาก็ ต้องมาถ่ายรูปกับ ทุเรียนหมอนทองสองลูกนี้ ใหญ่มาก โห ใหญ่อะใหญ่แบบใหญ่มากเลย
ก็วันนี้นะขอทุกท่านนะทานให้อร่อยนะ ก็มี2คนเท่านั้นนี่หว่านะ <laughs> ลืมไปนะผมนึกมาเต็มรถเลยนะครับก็ไม่เป็นไรก็2คนก็เฟี้ยวฟ้าวแล้วนะฮะ
พอดีพอดีแต่มันจะไม่นิ่มมากครับ
มันจะนุ่มในพี่หวานชื่นใจ
ให้เราวันนี้นะครับ
อันนี้จะนิ่ม อันนี้จะเป็นกรอบ
อันนี้ล่ะครับอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็จะพอดีทานครับ
พอดีทาน
ใช่ครับอันนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ
คือว่าข้างในมันจะนิ่มแบบนิดๆอ่ะแต่ข้างนอกแล้วมันจะกรอบหน่อย
ค่อนข้างสุกนิดนึงนะเพราะว่า พอบีออกปุ๊บอะมันเละแล้ว บางคนที่มาก็จะได้แบบว่า ดีๆเลยแต่อันเนี้ยสุก แอบเละ นี่ นี่ สิ ว้าว มาฟังเสียงกรอบ อันนี้กรอบของจริง ขอบคุณมากครับ ได้มาเพิ่ม ผ่ามาให้ใหม่นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ กรอบนอกนุ่มในเลยแหละ ดีอ่ะ บริการดีมาก นี่อันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้า แซ่บมากอ่ะ นี่อันนี้เราหยิบมาแบบ ทุกอย่างที่มีในสวนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสละลองกองมังคุดเงาะหยิบมาหมดจ้า นี่คือการปอกเงาะในสไตล์ของเราอ้าว สละแบบกลิ่นหอมมาก นี่คือผลงานการปอกมังคุดของเรา งงมากว่าปอกอะไร ไม่เป็นไรขอแค่ได้กินก็พอ รบกวนอย่าโฟกัสที่มือของเรา เม็ดแบบเล็กๆไม่ค่อยมีรสชาติแบบว่าเปรี้ยวๆหวานๆอันนี้คือใช้ปากกินได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
ก็หวานนะ และนี่โดนัททุเรียน มีกลิ่นทุเรียนแล้วก็ กลิ่นคล้ายๆไอติมทุเรียนเลย ทุเรียนเต็มปากเลยเพราะว่า กินแบบยัดนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเขากลับกันหมดแล้ว ก็จะเหลือแค่แบบ แค่เราเนี่ยที่มา แล้วก็ทุกอย่างปิดไปหมดแล้วนะตอนนี้ แล้ววันนี้ที่กินไปได้เนี่ยก็ ประมาณ 8-9 จาน กินได้เต็มที่ประมาณเท่านี้แหละก็หัวละ690 บาทเนาะ